จิตวิญญาณแห่งคุรุ อาการป่วยหรือเป็นโรคเกิดจากชะตากรรม อาการของโรคบางโรคที่เกิดขึ้นกับใครสักคน มันไม่ใช่แค่อาการป่วยที่เกิดจากความคิดพลังงานลบสะสมมากๆเท่านั้น แต่มันเกิดกับคนคนนั้นที่ได้สัญญาลงมาเล่นเกมนี้ นั่นคือเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งจะเกิดอาการป่วยที่เป็นโรค เช่น นายคอ ป่วยเป็นมะเร็งปอดทั้งๆที่ไม่ได้สูบบุหรี่เลย แต่มันเกิดจากชะตากรรมที่เขาสัญญาลงมาเล่นเกมนี้ ทุกตัวละครของเกมไม่ว่าพ่อแม่ลูก ญาติ หมอ ความสัมพันธ์กับคนไข้ เป็นไปเพื่อปลุกจิตของนายคอ ที่จริงแล้วมีหลายคนที่มีชะตากรรมที่ต้องป่วยเข้าโรงพยาบาล บางคนรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เพราะอาการป่วยมันเกิดขึ้นกับเราจริง แต่รู้ไหมว่าอาการป่วยทำให้เรามีประสบการณ์อะไรบางอย่าง บางทีเธออาจจะเจอมิตรภาพในโรงพยาบาล หรือคนรักที่ต้องใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น จากที่เธอเคยทำงานหาเช้ากินค่ำ พอมาถึงตรงนี้ เธอจำเป็นต้องรักษาสุขภาพมากขึ้น หรือบางคนที่ป่วยเป็นโรคร้ายสุดขีด เริ่มหันสนใจเข้าวัด ฟังธรรมะ เพราะรู้ว่าความตายอยู่ใกล้เราทุกขณะ แน่นอน คนที่สัญญาลงมาเล่นเกมนี้ บางทีป่วยจนทำงานไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ผลตามมาคือเธอทำความดีงามมากขึ้น เธอกลับมาอยู่กับตัวเอง ชีวิตกับความตายใกล้เคียงกัน เธอทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ทำให้เธออยากเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับจิตของเธอเอง ศึกษาธรรมะ ศึกษาจิตวิญญาณ พอรู้ว่าโลกนี้คือมายาสมมุติเท่านั้น ตอนที่เธอป่วยหนักทุกความสัมพันธ์และญาติมิตรสหาย เป็นการสอนตัวเธอด้วยว่า ใครรักเธอจริง ใครจะปลอบโยนเธอ หรือแค่มาเยี่ยมเธอเฉยๆ หรือไม่ใยดีเลย อาการป่วยที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือหนัก บางทีเกิดจากชะตากรรมที่เราสัญญาลงมาเล่นเกมนี้ ส่วนบางคนนอกจากนั้นที่ไม่ได้เกิดจากชะตากรรม เกิดจากตัวของเขาเอง ความเชื่อความคิดต่างๆที่สะสมในจิตวิญญาณความทรงจำมันจะบันทึกไว้ ดังนั้นเวลามันคลายหรือปลดปล่อยกายทิพย์เธอจะป่วย ร่างกายภายนอกจะได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะพลังงานลบที่สะสมในตัวเธอมันทำงาน